ไปดูถ้ำก่อนดูถ้ำ มีถ้ำมีสระน้ำ
แม่
เดี๋ยวพาไปดูถ้ำไปดูถ้ำถ้ำสวยๆ ไปดู ไปชมธรรมชาติในถ้ำ
แม่ไว้ ปัก แม่ไว้ปัก
เดี๋ยวชายพาไปชมธรรมชาติในถ้ำ อ้าวจอดนู่นธรรมชาติโอ้โห
คนโต
ในจุดน้ำย้อย นะครับน้ำจะย้อยมานะครับท่านผู้ชมนี่ครับอยู่ในถ้ำเลย เดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปชม บรรยากาศด้านในก่อนนะครับ นี่บรรยากาศด้านในถ้ำนะครับท่านผู้ชม มีหินย้อย อืม เดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปชมหินย้อยพร้อมๆกันนะครับ ว่าจะสวยขนาดไหนนะครับท่านผู้ชม โอ้โหนี่ครับ พื้นที่น้ำย้อยนะครับท่าน น้ำย้อยจากด้านบนนะครับ บรรยากาศนะครับท่านผู้ชมนี่ โอ้โหหินสวยๆอย่างนั้นเลยครับ หินย้อยสวยๆนะครับท่านผู้ชม นี่ พื้นที่ด้านในถ้ำนะครับท่านผู้ชม ในถ้ำเดี๋ยวผมจะลอดไปทางฝั่งโน้นนะครับ น้ำจะย้อยเลยครับท่านผู้ชมนี่ โอ้โห นี่ครับ โอ้โห ลอดเสร็จแล้วก็ไปเจอถ้ำลูกใหญ่นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวจะขึ้นไปดูนะครับ เดี๋ยวขึ้นขึ้นไปดูถ้ำลูกใหญ่ลูกนี้นะครับ ที่ผมเคยมากลางก่อนนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้อยู่ในถ้ำลูกใหญ่นะครับนี่ครับปากถ้ำ จะได้ใหญ่โตโมโหฬารนะครับท่านผู้ชมโอ้โหกับด้านนอกนะครับ ปากถ้ำนะครับ จุดปากถ้ำใหญ่ๆนะครับท่านผู้ชม โอ้โหมดมด โอ้โห เดี๋ยวจะขึ้นไปด้านบนนะครับ ก่อนวันก่อนเคยมาทำครั้งก็ทำคลิป ทำคลิปนะครับท่านผู้ชม แต่ว่าไม่ได้ถ่ายละเอียดนะครับ ครับโอ้โห เดี๋ยวมดผู้ชมดูนะครับเปลือกหอยใหญ่ๆนะครับโอ้โหตาใหญ่ๆนะครับท่านผู้ชม นี่ครับเปลือกหอย อยู่ติดที่หินสมัยก่อนนะครับ อายุเป็นพันๆปีครับท่านผู้ชม นะครับ อยู่ด้านใน ก็นี้ปากถ้ำลูกใหญ่นะครับ ถ้ำลูกใหญ่ครับท่านผู้ชม โอ้โห นู่นครับด้านบนนะครับท่านผู้ชมโอ้โห อลังการเลยครับ แล้วก็ เดี๋ยวขึ้นไปอีกนิดนึง นี่จะมีเปลือกหอยนั้นนะครับท่านผู้ชมนี่ เปลือกหอยใหญ่ๆนะครับ นี่ครับหอย โอ้โหหอยแต่ละตัว นี่ครับ อืม เปลือกหอยเป็นล้านๆตัวครับท่านผู้ชม โอ้โหเปลือกใหญ่ๆนั้นนะครับ นี่ เปลือกหอยสมัยก่อนนะครับสมัยนี้ไม่มีครับท่านผู้ชม ครับด้านใน นู่นด้านใน จะเดินออกทะลุ ไม่แน่ทะลุได้นะครับท่านผู้ชมแต่ไม่ไม่ได้พา อะไรมาไม่ได้เข้านะครับ มืดเกินนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวส่องไฟดู นี่ครับ เปลือกหอย ตัวโตๆนั้นนะครับท่านผู้ชมนี่ครับ นี่เปลือกหอยสมัยก่อนนะครับท่านผู้ชม สมัยนี้ไม่มีแล้วนะครับ ทำด้านในนะครับ เดินทะลุโอ้ไม่รู้ออกจุดไหนนะครับโอ้โหค้างคาวเยอะนะครับด้านใน โอเค วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะ เดินออก โอ้โห นะครับบรรยากาศนะครับท่านผู้ชม ถ้ำลูกนี้ใหญ่มากนะครับนู่นด้านบนนะครับ โอ้โห เดินลอดไปทางฝั่งนี้อีกนะ กรีน ขี้แตก
ไปรับจ้างไม่บ้ากู
แต่จะพูดได้
ตรวจเสร็จแล้วก็เดินทางกลับกันต่อนะครับท่านผู้ชมโอ้โหฟ้าครึ้มมืดเลยครับวันนี้ เดินทางกลับ ภูเขาเจ็ดยอดนะครับโอ้โหโอ้โหโอ้โห จุดนี้จุดภูเขาเจ็ดยอดนะครับแหล่งท่องเที่ยว แบบธรรมชาติ ตรงนั้นเลยครับ นี่จุดนี้ก็มีอีกลูกครับ ทำลูกนี้อีกลูกแต่ว่าลูกนี้จะไม่ลึกนะครับ รอยของน้ำครับ ไปก่อน น้ำขึ้นมาน้ำท่วม ครับเดี๋ยวจะขับรถพา ภูเขาไปเลยนะครับท่านผู้ชมรอบภูเขาลูกนี้ก็มาระเบิดสมัยก่อน ระเบิด ผ่าถนนไปทะลุบ้านผมได้เลยนะครับ วันนี้ไป เอฟ ซี มาชม ธรรมชาติโอ้ภูเขา เขาเจ็ดยอด มี ครับมีสระน้ำด้วยนะครับ สระน้ำ
ไปแล้วจะไปหา กลับมา
จุดที่เห็นตกนะครับจุดนี้นะครับที่หินหินจะตกบ่อยนะครับถ้าฝนตกตกหนักๆนะครับ ตกบางทีก็ปิดถนนเลยนะครับนะครับหินก้อนนั้นแหละครับท่านผู้ชม นะครับหินก้อนนี้ครับโอ้ยระวังจะตกอีกนะครับดูครับมันคลอนคลอนอยู่อีกนะครับท่านผู้ชมต้องกลับระวังต้องหลีกนี่ครับรอยตกมาอีกแล้วนะ นะครับโอ้โหจะนอนนอนจะตกอีกแล้วนะครับ โอ้จุดชมวิว จุดนี้คือจุดบ้านผมแหละครับ รับเลยว่ะ